ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้นำเสนอวางได้ก็ไร้ทุกข์ตอนที่ 14 เขียนโดยหวงถง แปลโดยรุ่งอรุณสินททียากร เรื่องที่ 23 ใครกันแน่เป็นคนสอดแนมที่ดีที่สุด พระอาทิตย์ถอดเสื้อคลุมของคุณได้รวดเร็วกว่าลม วิธีอันเมตตากรุณาและฉันมิตร เปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้อื่นได้ง่ายกว่าความรุนแรงใดๆทั้งปวง คำคมโดย เดล คาร์เนกี ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ด้านมนุษยสัมพันธ์ชาวอเมริกัน วัดในหุบเขาลึกแห่งหนึ่งไม่สงบสุขอย่างยิ่ง พระไม่กี่รูปอยู่กันอย่างไม่ปรองดอง โต้เถียงกันด้วยเรื่องเล็กน้อยตั้งแต่เช้าจดค่ำ เจ้าอาวาสเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้ว รู้สึกเสียใจเป็นอันมาก วันหนึ่ง เจ้าอาวาสเรียกประชุมพระทุกรูปแล้วกล่าวกับพวกเขาว่า เพื่อที่จะเลือกเจ้าอาวาสรูปต่อไป อันที่จริงก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าได้แต่งตั้งให้มีคนสอดแนมคนหนึ่ง อยู่ในหมู่พวกท่าน เขาจะคอยสอดส่องทุกการเคลื่อนไหวของพวกท่านเป็นประจำทุกวัน แล้วมารายงานให้ข้าพเจ้าทราบ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาคัดเลือกเจ้าอาวาสรุ่นต่อไป พระภิกษุต่างก็เดากันไปต่างๆนานาว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่เป็นคนสอดแนมของเจ้าอาวาส แต่คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าแต่ละคนดูเหมือนไม่น่าจะเป็นคนสอดแนมสักคน แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นคนสอดแนมได้ทุกคน เมื่อเป็นเช่นนี้ พระทุกรูปต่างก็เกรงกลัวว่าจะล่วงเกินคนสอดแนมผู้นี้ เมื่อเจอเรื่องไม่สมดังใจ ก็ไม่กล้าโมโหสุ่มสี่สุ่มห้าอีก ด้วยกลัวว่าผู้สอดแนมจะรู้สึกว่าตนเองนั้นขี้เกียจ มีงานการจิปาถะใดในวัด พระทุกรูปต่างก็แย่งกันทำ ในเวลาอันสั้น วัดก็กลับมาสงบสุขดังเดิม พระภิกษุค่อยๆลืมเลือนเรื่องผู้สอดแนม แต่กลับยังคงอยู่ด้วยกันอย่างกลมเกลียว ความลับภายในใจของเจ้าอาวาสก็คือ ไม่มีคนสอดแนมใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นเพราะเจ้าอาวาสรู้ว่ามีเพียงการทำให้พระภิกษุเรียนรู้ในการยอมเสียสละให้แก่กัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันเท่านั้น จึงจะเป็นวิธีเดียวที่จะคงสภาพความกลมเกลียวแบบนี้ได้ แง่คิดสะกิดใจ คำคมแต่โบราณสอนไว้ว่า การอยู่ร่วมกันระหว่างบุคคลนั้นเสมือนการส่องกระจก คุณใส่อารมณ์กับผู้อื่น ผู้อื่นก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟใส่คุณได้เช่นกัน คุณยิ้มให้ผู้อื่น ผู้อื่นก็ยิ้มตอบ แต่ว่าพอเรานำไปปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันแล้ว กลับพบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ดีต่อผู้อื่น ผู้อื่นอาจจะไม่รับน้ำใจและความหวังดีเสมอไป ยิ่งไปกว่านั้น ดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นการทำคุณบูชาโทษ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วควรทำอย่างไรดีล่ะ ที่จริงแล้วความสำคัญไม่ได้อยู่ที่การตอบรับของผู้อื่น แต่อยู่ที่จิตวิญญาณของเรา ขอเรียกง่ายๆว่าทฤษฎีสัมพันธภาพแห่งจิตวิญญาณก็แล้วกัน เมื่อโกรธใส่ผู้อื่น แท้จริงแล้วจิตใจคุณเองก็ไม่มีทางรู้สึกดีไปได้ ตำหนิติเตียนผู้อื่น อารมณ์ของตนเองก็จมอยู่ในห้วงแห่งความเศร้าสร้อย แต่หากเราลองยิ้มให้ผู้อื่น ไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีปฏิกิริยาเช่นไร จิตใจของเราก็จะเบิกบานไปด้วย มีไมตรีต่อผู้อื่น แท้จริงแล้วก็คือการมีไมตรีต่อตนเองด้วย เรื่องที่ 24 ความเห็นแก่ตัวทำให้คนไม่เหลืออะไรเลย ไม่ว่าเป้าหมายแห่งความขยันนั้นคืออะไร ไม่ว่าคิดจะทำอะไร การลุยเดี่ยว บุกเดี่ยว มักจะไม่มีพลัง ความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เป็นความต้องการสูงสุดเสมอของบุคคลที่มีความคิดและจิตใจดีงาม คำคมโดยเกอเธ่ นักอักษรศาสตร์ชาวเยอรมัน อำเภอเล็กๆ ซึ่งผลิตเหล้าองุ่นเป็นผลิตผลหลัก ตัดสินใจจัดงานฉลองอันยิ่งใหญ่มโหฬาร นายอำเภอขอร้องให้ทุกครัวเรือน มอบเหล้าองุ่นซึ่งหมักบ่มเองมาบ้านละ1ขวด นำมาเทรวมในถังไม้โอ๊คขนาดใหญ่ของส่วนรวม รอจนถึงวันเฉลิมฉลองจึงเปิดมาดื่มร่วมกัน หญิงงกคนหนึ่งรู้สึกเสียดายเหล้าของตนเองมาก เธอคิดว่าถึงอย่างไรก็มีคนตั้งมากเทเหล้าองุ่นลงไปแล้ว หากตนเองแอบเทน้ำสักขวดก็คงไม่มีใครจับได้แน่นอน ดังนั้นเธอจึงใช้ขวดเซรามิกกรอกน้ำเอาไว้ แสร้งทำเป็นเทเหล้าองุ่นลงในถังไม้โอ๊ก งานเฉลิมฉลองอันครึกครื้นได้เริ่มขึ้นแล้ว ช่วงสำคัญที่สุดของงานคือช่วงที่นายอำเภอเปิดถังไม้โอ๊กส่วนรวม เพื่อแบ่งปันเหล้าองุ่นรสโอชาร่วมกับชาวเมืองและนักท่องเที่ยว ฝูงชนต่างโห่ร้องด้วยความตื่นเต้นยินดี หญิงคนนั้นกระหยิ่มยิ้มย่องขณะยืนปะปนอยู่ในฝูงชน ในใจก็คิดว่าตนเองไม่เสียเหล้าองุ่นสักหยด แถมยังได้ดื่มเหล้าของคนอื่นอีก ช่างคุ้มค่าเสียจริง แต่เมื่อนายอำเภอหมุนเปิดก๊อกด้านล่างของถังไม้โอ๊ก ทุกคนต่างก็เงียบกริบในทันที เพราะว่าสิ่งที่ไหลออกมาจากถังไม้โอ๊กไม่ใช่เหล้าองุ่นสีแดง แต่กลายเป็นน้ำเปล่าใสๆ แง่คิดสะกิดใจ หากมีโอกาสก็ลองไปสังเกตตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้ละเอียดดูสิครับ คุณอาจจะได้พบว่าคุณภาพของคนไต้หวันไม่ได้สูงส่งอย่างที่เราคิดกัน เศษกระดาษเต็มพื้น ขยะเอย ขวดเอย กระป๋องเอย วางทิ้งบนราวบ้าง ริมถนนบ้าง เพื่อนๆที่ขี่จักรยานหรือรถจักรยานยนต์ต้องเคยมีประสบการณ์ถูกคนทิ้งขยะใส่ตะกร้าหน้ารถมาก่อนแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ผมคิดเสมอว่าคนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางพวกนั้น คงมีความคิดในใจว่า ฉันทิ้งเศษกระดาษแค่แผ่นเดียวเอง วางขวดเปล่าแค่ใบเดียวเอง คงไม่เป็นไรหรอก หารู้ไม่ว่าการทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ก่อความรำคาญให้คนอื่น อีกทั้งไม่เป็นไรของหลายๆคนเมื่อสะสมรวมกันมากเข้ายิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ อย่าคิดว่าทิ้งเศษขยะในใจแค่ชิ้นเดียวคงไม่เป็นไร หากไม่ทำความสะอาดเก็บกวาดให้เป็นกิจวัตร กว่าจะรู้ตัวภายในใจก็มัวหมองไปหมดแล้ว และจะต้องเสียแรงจัดระเบียบจิตใจมากขึ้นกว่าเดิม สู้ปัดกวาดชำระจิตใจขนาดใหญ่ให้บ่อยๆจะดีกว่า เพื่อรักษาสภาพความเรียบง่ายและสบายๆให้คงอยู่ตลอดไป ติดตามรับฟังวางได้ก็ไร้ทุกข์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้อีกในครั้งต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ